มาต่อกันที่โครงการดีๆ พระไม่ทิ้งโยมแบ่งปันให้น้องทำติดต่อกันมาเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ มอบให้กับน้องๆนักเรียน 3 โรงเรียนที่สีคิ้วนครราชสีมาครับ พระไม่ทิ้งโยมก็ประกอบไปด้วยพระครูสุจิตรัตนากรนะครับ ท่านเจ้าคณะอำเภอหนองเสือ และเจ้าอาวาสวัดบึงบาประภาสวัตที่คลอง10นะครับ พระใบดีกาสุเทพทิตพโลนะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ พระอธิการยุทธนาทิติธรรมโม ท่านเจ้าอาวาสวัดมงคลรัตน์นะครับ พระประหลัดทวีทรัพย์สันตมโนนะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง 13 นะครับ ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์จัดกิจกรรมโครงการแบ่งปันให้น้องปีที่ 4 โดยมอบข้าวสารอาหารแห้งของเด็กเล่นขนมเสื้อผ้า ปัจจัยจำนวนหนึ่งนะครับ มอบให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาสฐานะทางบ้านยากจนจำนวน 3 โรงเรียนด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยโรงเรียนบ้านคลองกลุ่ม โรงเรียนบ้านคลองหินร่อง โรงเรียนบ้านซับไซทองอยู่ที่วังน้ำเขียว นครราชสีมานะครับ และก็ยังเติมความสุขใจให้กับน้องๆ ด้วยการเลี้ยงอาหารกลางวันได้อิ่มอร่อยกันนะครับ มีทั้งรอยยิ้ม มีทั้งความสุขจากทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับ แบ่งปันบุญกันอย่างมีความสุขนะครับสำหรับสิ่งของต่างๆ ที่ได้รับการสนับสนุนมาดูผู้ใหญ่ใจดีกันบ้างนะครับ ประกอบไปด้วย คุณสุภาพระดมเล็กนายกอบต.ลำลูกกา คุณยงยุทธหว่างปัญญานายกอบต.บึงคอไห คุณพงเทพมาลาชาสิงห์ประธานชมรมส่งเสริมท่องเที่ยววังน้ำเขียวนะครับ และคุณองค์อาจธรรมนิธาโฆษกศิษย์วัดพระธรรมกายครับ